วิธีการติดตั้งแอป k plus นะคะ และก็วิธีการเข้าใช้งานแอป k plus นะคะ สำหรับวิธีการติดตั้งแอป k plus นะคะ ให้ปิด Wi-Fi และเปิดใช้เฉพาะสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากเบอร์มือถือที่ผูกบัญชีกับแอป k plus เท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเรานะคะใช้สัญญาณ Wi-Fi หรือใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากเบอร์มือถืออื่น ๆ ที่ไม่ได้ผูกบัญชีกับแอป k plus นะคะ จะทำให้เข้าใช้งานแอป k plus ไม่ได้นั่นเองค่ะสำหรับขั้นตอนของการติดตั้งแอป k plus นะคะ ก็เข้าไปดาวน์โหลดแอปที่ App Store หรือว่า Play Store นะคะ ระบบ Android นะคะ เข้าไปดาวน์โหลดที่ Play Store ได้เลย จากนั้นพิมพ์ตรงช่องค้นหาค่ะ พิมพ์คำว่า k plus นะคะ พอเจอแอป k plus แล้วให้กดติดตั้งได้เลยค่ะ พอติดตั้งเสร็จแล้วจะมีshortcut แอป k plus ตรงหน้าจอของเรานะคะ ให้กดเข้าไปที่แอป k plus ได้เลยนะคะ แล้วจากนั้นจะมีpop-up แบบนี้ให้กดอนุญาตนะคะ ให้ k plus เข้าถึงรูปภาพของเราค่ะ และจากนั้นนะคะให้กดขณะใช้แอปค่ะ เพื่ออนุญาตให้ k plus เข้าถึงตำแหน่งอุปกรณ์ของเรานะคะ จากนั้นก็กดคำว่าเข้าสู่ k plus ค่ะ และจากนั้นจะมีคำว่าการแจ้งเตือนพบการเปลี่ยนแปลง อันนี้นะคะไม่ต้องตกใจนะคะ ให้เรากดต่อไปได้เลยค่ะ จากนั้นให้ใส่หมายเลขบัญชีตรงช่องนี้นะคะ และใส่เลขบัตรประชาชนตรงช่องนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติให้ใส่เลขที่หนังสือเดินทางนะคะ ใส่เสร็จแล้วกดยืนยันค่ะ จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านนะคะสำหรับรหัสผ่านนี้นะคะ ให้เราใช้รหัสเดิมกับแอป k plus อันเดิมที่เราเคยใช้นะคะ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนใช้รหัสที่ไม่ใช่รหัสเดิม มันจะเข้าใช้แอป k plus ไม่ได้นะคะ เมื่อใส่รหัสเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าจอของการดำเนินการเรียบร้อยค่ะ ให้เรากดกลับนะคะ พอเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ ให้เราติ๊กเลือกบัญชีหลักของเราได้เลยค่ะ ติ๊กเลือกบัญชีหลักเสร็จแล้วนะคะ กดต่อไปได้เลย จากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ เราจะเปิดปุ่มต่างๆ เหล่านี้ไว้ทั้งหมดก็ได้นะคะ เพราะสามารถมาตั้งค่าปิดการใช้งานภายหลังได้ค่ะ จากนั้นค่ะกดต่อไปค่ะ จากนั้นให้ใส่รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเข้าสู่หน้าจอของแอป k plus ค่ะ ถ้ามีpop-up แนะนำแบบนี้เด้งมานะคะ ก็ให้กดต่อไป และก็กดต่อไปค่ะ และก็กดปิดค่ะ แล้วก็จะเข้าสู่หน้าจอของแอป k plus นะคะ ก็หน้าจอลักษณะแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้งานแอป k plus เพื่อใช้ในการทำธุรกรรมทางการเงินได้ตามปกติเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ